เหตุให้ไม่ปรินิพานในปัจจุบันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรมท่านผู้เป็นจอมเทพรูปทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยจักขุมีอยู่เป็นรูปที่น่าปรารถนาน่าใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกําหนักถ้าว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นใสเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งรูปนั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือรูปอาศัยแล้ววิญญาณน,นั้นคืออุปาทานท่านผู้เป็นจอมเทพ พิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพเสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยโสตมีอยู่เป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่าใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดถ้าว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเสียงนั้นแล้วไซ เมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งเสียงนั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือเสียงอาศัยแล้ววิญญาณน,นั้นคืออุปทานท่านผู้เป็นจอมเทพพิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพกลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยคานะมีอยู่ เป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดถ้าว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งกลิ่นนั้นแล้วไซสเมื่อพิกขุน,นั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งกลิ่นนั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณ อันตัญหาในอารมณ์คือกลิ่นอาศัยแล้ววิญญาณน,นั้นคืออุปาทานท่านผู้เป็นจอมเทพพิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพรสทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยชิวหามีอยู่เป็นรสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ถ้าว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรถนั้นแล้วไสเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งรถนั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณอันตัญหาในอารมณ์คือรถอาศัยแล้ววิญญาณน,นั้นคืออุปาทานท่านผู้เป็นจอมเทพพิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพ โพธพะทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยกายะมีอยู่เป็นโพธพะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดถ้าว่าภิกุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งโพธพะนั้นแล้วไซเมื่อภิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ เมามกซึ่งโพธัพะนั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณอันตัญหาในอารมณ์คือโพทัพะอาศัยแล้ววิญญาณน,นั้นคืออุปทานท่านผู้เป็นจอมเทพพิขุผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพธรรมารมณ์ทั้งหลายที่จะพึงรู้ได้ด้วยมณะมีอยู่เป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดถ้าว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งธรรมอารมณ์นั้นแล้วไสเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกซึ่งธรรมอารมณ์นั้นอยู่วิญญาณน,นั้นเป็นวิญญาณอันตัณหาในอารมณ์คือธรรมารมณ์อาศัยแล้ว วิญญาณน,นั้นคืออุปาทานท่านผู้เป็นจอมเทพทิ่ขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานท่านผู้เป็นจอมเทพนี้แลเป็นเหตุนี้แลเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรม